Endless NA40 นะผมสวยมากตัวนี้ราคามันไม่แรงด้วยเป็นโปร่งไฟฟ้าด้วยนะครับผมมี tuner ให้พร้อมสวยตัวนี้ มีอยู่2สีครับผม เคยรีวิวไปรอบนึงแต่ว่าสินค้าขายดีมากเลยอยากจะ ตอนนั้นผมนึกว่ามันมีแค่สีไม้สีเดียวแต่พอเปิดมาเอ้ามันมีสีโกโก้ด้วยโอเคสวยทั้ง2ตัวเลยแล้วถ้าคนชอบนะครับผมชอบสีแบบไหน กีตาร์เสียงดีนะใช้ได้อยู่ เสียงออกนิ่มๆใสๆเนี่ยเป็นสไตล์กีตาร์โปร่งที่หลายๆท่านต้องการ แล้วก็คอเล็กจับง่ายด้วยคอไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่อง touching ตัวเนี้ยผมจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยเรื่อง touching เรื่องคอโก่งอ่ะตัดปัญหาได้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยผมจัดการให้หมด ดูแลอย่างดีเลยโอเคไว้ใจได้ครับผม ตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,850 บาท อันนี้สำหรับลูกค้าที่พร้อมโอน ถ้าโอนก็ 1,850 นี่ก็คือรวมส่งไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะจ่ายปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่ 150 บาท ถ้าเป็นไปได้ถ้าลูกค้าสะดวกอ่ะโอนมัดจำไว้แค่ 150 นะครับผม ส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางไปได้เลย ที่ให้มัดจำเพราะว่าหลังๆนี่เกรียนเยอะมาก <laughs> สั่งของเล่นเยอะมากเลย ผมขี้เกียจเบื่อ แต่จริงๆถ้าเป็นไปได้อะมัดจำได้ก็ดี แต่ถ้าไม่กล้ามัดจำก็ไม่เป็นไรค่อยว่ากันอีกทีในแชท แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยู่แถวกทมหรือย่านนท์แถวเนี้ยเข้ามาเอาที่บ้านผมได้เลยนะครับผมอยู่ท่าอิฐ18 หมู่บ้านเดอะวิลล่ารัตนาธิเบศร์เข้ามาเอาได้ตลอดเลย โอเค ตัวนี้แนะนำเลยไซส์ 40 นิ้ว มี tuner ให้พร้อม มี 2 สีให้เลือก กีตาร์สวยมาก เสียงดีมาก ถือว่าใช้ได้ เกรดราคาประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม น่าเล่นมากเลย ราคา 1,850 ได้พวกกีตาร์มาตรฐาน มีเหล็กขันคอ มี tuner ในตัวเสียงกังวานก็ถือว่าโอเค คุ้มค่าครับตัวนี้บนห้างมีแพงกว่านี้อีก โอเค อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมต่อเข้ากับตู้ M นะครับผม ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ เด็กๆก็เริ่มหัดเล่นก็เล่นได้ หรือว่าควรจะเอาไปเล่นแบบในวงเล่าเอาไว้ลุยไม่เสียดายของก็เอาไปได้นะครับผมตัวนี้คุ้มค่ากับราคา แล้วก็ โอเค เสียงดีใช้ได้ touching ต่ำก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมราคาเนี้ย1,850รวมส่งพร้อมโอนนะครับผมถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่150 บาทโอเคเมื่อกี้เสียงที่ผมเล่นจะเป็นตู้ ผมจะเล่นต่อเขากับตู้แอมนะครับผมเสียงเนี้ย ส่วนเรื่องที่ต่อครับตู้แอมกลัวว่าเสียงจะออกไม่ balance เสียงจะออกไม่เท่ากันตรงนั้นตัดปัญหาไปได้เลยเพราะว่า ผมจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยโอเค เสียงกีตาร์ต้องออก balance กันทุกเส้นนะครับผมตรงนี้จะดูแลให้พิเศษเลยแล้วก็อันเนี้ยตอนนี้ผมปิดแอมแล้วอันนี้จะเป็นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสดๆของกีตาร์ตัวนี้ดู อันนี้จะเป็นเสียงสดๆนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมปิดแอมไปแล้ว โอเค เสียงดีมากใช้ได้เลย1,850คุ้ม โอเคมี2สีให้เลือกนะครับผมสนใจทักแชทแล้วก็สั่งสินค้าได้เลยหรือว่าจะเข้ามาเอาที่บ้านก็ได้ครับ